อุ๊ย โอ๊ย เดินสะดุดอะ เริ่มแรกเลย จะทักทายเพื่อนๆสักหน่อยเดินสะดุด คืออะไรอะ วันนี้เซฮายก็เดินกลับบ้านแล้วทุกคนกลับจากตลาด วันนี้ก็ของไม่เยอะนะ สองกระเป๋าเบาๆ นี่เป็นปลาแมวหนึ่งกระเป๋า ของปลาแมวนี่ต้องแบบว่ารักยิ่งชีพ หายไม่ได้ หรือให้คนอื่นถือไม่ได้นะ ต้องถือเอง แล้วก็ นี่จ้า น้ำ น้ำยังชีพ ถ้าไม่มี ถ้าไม่ได้ซื้อน้ำกลับมานะ ไม่น่าจะไหว ต้องกินน้ำหวานทุกวัน โอ๊ยโอ๊ย จะเดินชนรถ โอ๊ย อากาศแดดร้อนมากเลยวันนี้ อบอ้าว วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะทุกคน วันนี้อยู่บ้าน กินน้ำก่อน วันนี้กินน้ำบ๊วย น้ำบ๊วยอร่อย เฉพาะร้านนี้นะ ร้านอื่นบางทีมันจะออกเค็มๆอ่ะ แต่ร้านเนี้ยกลมกล่อม ไม่รู้ว่าเขามีสูตรอะไร หรือว่าเขาใช้บ๊วยประเภทไหนอ่ะ มันแบบ มันไม่เปรี้ยว อร่อย โอ้ย ใกล้จะถึงแล้ว วันนี้คอยดูนะว่า เซฮายกินอะไร วันนี้เมนูเต็มเปี่ยม เดา เพื่อนๆก็คงเดาออกอะว่าเซฮายกินอะไรอะ แบบที่เซฮายชอบๆอะ มีอย่างเดียว เฮ้ย เมื่อยมือมาก เฮ้ย เริ่มล้าทุกคน อากาศดี ยังอยู่ในบรรยากาศอากาศดี วันนี้เดินเลาะรอบสนามกลับ ไม่ได้ไปทางริมถนนนะ วันนี้กลับทางนี้ เดินต่อช้อปปิ้งไม่ไหว เมื่อย และอีกอย่างหนึ่ง เมื่อวานก็เดิน ไม่ได้อะไรมา ก็วันนี้ก็เลยต้องหยุด ไว้เดินใหม่วันอาทิตย์หน้า ทุกคน <sighs> เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเซฮายจะได้ข้ามถนนแล้วทุกคน เดี๋ยวพบเจอกันใหม่ทุกคน บ๊ายบาย